คันนี้หาไม่ได้ง่ายๆครับกับ Revo Prerunner นะ 2.4 High ตัวท็อปสุดนะฮะปี 2022 จดทะเบียนปี 23 สีน้ำเงินแท้เดิมจากโรงงานนะ สวยดุดันมีเสน่ห์มากๆครับผม เลขไมล์เพียง 68,000 กิโลเมตรเท่านั้น รถเข้าใหม่ยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ปรับสภาพเลยนะครับ มาพร้อมล้อแม็กขอบ 18 นิ้วนะครับทูโทนปัดเงายางปี 22 ของ Bridgestone ช่วงล่างใหม่ Super Flex นะฮะนุ่มขึ้นนะครับสามารถห้องโดยสารกว้างขวางนั่งสบาย มีแอร์แถว 2 ให้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับภายในออปชั่นอย่างแน่นนะครับไม่ว่าจะเป็นเบาะหนังนะครับฝั่งคนขับปรับไฟฟ้าเรียบร้อยพวงมาลัย multifunction จอกลางนะฮะกล้อง 360 องศาแอร์ออโต้ดิจิตอลแยกซ้ายขวาอิสระ ได้เกียร์อัตโนมัติขับไม่ง่ายสบายๆนะครับช่วงล่างนุ่มๆ เครื่องยนต์ 2.4 ลิตรเกียร์ออโต้ขับง่ายครับฟรีดาวน์คันนี้ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 12,300 นะฮะอยากรู้รายละเอียดแบบจัดเต็มนะฮะมาดูโครงสร้างแท้ๆห้องเครื่องเดิมๆฟังก์ชันเดิมๆนะอย่าพลาดดูคลิปเต็มนะครับ สวัสดีครับ อยู่กับผมบอยเพชรยนต์กำเนิดเช่นเคยครับ วันนี้จะพามาชมรถกระบะตัวท็อปเข้าใหม่นะครับผมที่หายากสุดๆเลยนะครับผมสำหรับตัวนี้เป็นตัว Toyota Hilux Revo Prerunner 2.4 High ตัวท็อปสุดปี 2022 จดทะเบียนในปี 2023 ครับ แล้วก็สีนี้คือสีน้ำเงินนะครับผมเป็นสีแท้จากโรงงานเลยนะฮะสวยมากครับ แล้วก็หายากมากๆเลยนะครับผมเลขไมล์อยู่ที่ 68,000 กิโลเมตรเท่านั้นครับ ราคาตั้งขายอยู่ที่ 689,000 บาทครับ ฟรีดาวน์คันนี้นะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 12,300 บาทครับ คันนี้ยังไม่ได้ล้างครับ รถเข้าใหม่สดๆร้อนๆเลย มาดูกันเลยครับว่าสภาพเป็นยังไงกันบ้างครับผม สำหรับตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นรุ่นตัว High นะครับ ซึ่งเป็นตัวท็อปสุดนะเครื่องยนต์ 2.4 ลิตรนะครับผมกระจังหน้านะครับเป็นโครเมียมนะครับผมแล้วก็มีสีดำนะฮะดูหล่อแล้วก็ดูดุดันเลยนะครับผมส่วนไฟหน้านะครับเป็น Bi-Beam LED นะไฟแท้เดิมโรงงานเลยนะครับ ไม่ได้มีการเปลี่ยนหรือว่ามีรอยแตกรอยร้าวใดๆเลยนะครับ มาพร้อมกับตัวไฟตัดหมอกให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เซ็นเซอร์ด้านหน้าอีก 2 จุดนะครับผมนะครับตัวนี้คือสภาพแรกรับจริงๆนะครับ คือรถเข้าใหม่เนี่ยสภาพสวยมากครับผมเนี่ยเซ็นเซอร์ด้านหน้าเนี่ยมีทั้งซ้ายและขวา 2 จุดเลยนะครับ ไฟหน้าสภาพสวยใสสมบูรณ์มากครับ ในส่วนของฝากระโปรงนะ ผิวข้างเหลี่ยมสันสวยๆเลยนะครับ ดูที่ตัวสีตัวรถนะ คือมันดูในกล้องเนี่ยมันออกจะออกสีดำๆหน่อยเข้มๆ แต่ว่าสีจริงมันคือสีน้ำเงินนะครับ สีนี้ผมไม่ได้เห็นวิ่งบ่อยในท้องถนนเท่าไหร่เลยนะครับผมสำหรับตัวกระจกเนี่ยเดิมแท้ของ Toyota เลยนะครับ ไม่ได้มีการเปลี่ยนหรือว่าไปอุบัติเหตุมาแน่นอนนะครับ รับประกันโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนะฮะรถคัดเข้ามาสวยๆให้แล้วนะครับ ไม่เคยชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำตัดต่อนะฮะออปชั่นเนี่ยตัวท็อปสุดมาแบบแน่นๆเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นกล้อง 360 องศานะครับผมแอร์ออโต้ดิจิตอลแยกซ้ายขวาอิสระเกียร์ออโต้เนี่ยขับง่ายๆสบายๆช่วงล่างใหม่ Super Flex นะนุ่มขึ้นนะครับผมมาพร้อมล้อแม็กเดิมนะครับเป็นแม็กอลลอยขอบ 18 นิ้ว two-tone ปัดเงา ลายนี้ถือว่าสวยมากครับ ได้ยางของ Bridgestone นะฮะยางเป็นปี 2022 สภาพดอกยางนะฮะเช็คแล้วยังดีนะฮะดูครับ ดูสภาพดอกยางยังหนาๆนุ่มๆเลย ใช้งานกันได้ยาวๆเลยนะครับซุ้มล้อเดิมๆนะฮะยังไม่ได้ผ่านการล้างน้ำมีฝุ่นไปบ้างนะครับ พวกซีลซิลิโคนเดิมนะครับผมน็อตเดิมไม่ได้มีรอยแกะ ไม่ได้มีรอยไขนะครับ แล้วก็ ตัวซุ้มล้อเนี่ยก็จะตกแต่งแบบนี้จากโรงงานเลยนะดูสวยมากครับผมเนี่ยครับโลโก้ต่างๆอยู่ครบชายบันไดเป็นสีดำด้านนะใช้งานได้จริงทนทานแล้วก็แข็งแรงมากครับกระจกมองข้างนะครับครอบด้วยโครเมียมมาพร้อมไฟเลี้ยวปรับพับไฟฟ้าเรียบร้อยมีกล้อง360องศาอยู่ตรงนี้นะครับนี่มีติดกล้องให้นะเป็นของตัวท็อปเลยเดิมๆมาจากโรงงานเลยติดในส่วนของฟิล์มแล้วก็คิ้วกันสาดให้เรียบร้อยแล้วพร้อมใช้งานนะครับมือจับประตูนะครับเป็นแบบโครเมียมนะครับกุญแจ Smart Entry สามารถพกกุญแจไว้ที่ตัวแล้วก็ กดปุ่มนี้นะฮะเพื่อล็อกรถแล้วก็ปลดล็อกรถได้เลยครับมีเบ้ารองกันรอยติดตั้งมาให้นะครับเจ้าของเดิมติดใส่มาให้ครับผม มาดูรายละเอียดภายในนะภายในสวยมากครับนี่คือสภาพแรกรับตัวรถเลยเพิ่งเข้ามาเมื่อวานนี้ยังไม่ได้เอาไปล้างหรือว่าเอาไปปรับสภาพหรือว่าไปทำอะไรเลยนะครับนี่คือสภาพแรกรับเลยยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับภายในสวยมากครับผมรถไม่มีช้ำจากการใช้งานหนักเลยนะครับวิ่งไปได้ประมาณ 68,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะแผงประตูเดิมๆสีดำล้วนตกแต่งด้วยงานสีเทาตรงนี้เล็กน้อยนะครับตรงนี้เขาใช้เป็นวัสดุหนังบุนุ่มนะครับตะเข็บเดินด้ายต่างๆครบถ้วนกระจกได้ระบบไฟฟ้าออโต้ทั้ง4บานเลยนะครับผมปรับพับกระจกไฟฟ้ามี center lock ให้ครบเลยนะครับวัสดุต่างๆใช้งานได้เป็นปกตินะครับมีลำโพง tweeter ให้นะครับผมซอกประตูน็อตเดิมไม่มีแกะนะฮะ mark สีอยู่ครบแป้นเบรกแป้นคันเร่งไม่มีรอยสนิมหรือว่ารอยช้ำจากการใช้งานหนักนะครับผมตรงนี้ก็เปิดฝากระโปรงฝาถังน้ำมันนะครับตัวนี้เป็นส่วนในส่วนของตัวปรับกล้องแบบ360องศานะครับแล้วก็มีระบบ blind spot เตือนมุมอับที่สายตานะครับตรงกระจกมองข้าง เตือนกันชนด้านหลังนะครับ parking sensor มีให้แล้วก็ในส่วนของปุ่ม push start อยู่ขวามือพวงมาลัยตรงนี้นะครับ ส่วนพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะครับหุ้มหนังอย่างดีสภาพสวยไม่มีช้ำไม่มีฉีกไม่มีขาดครับมี cruise control ตรงนี้ให้นะครับช่วยล็อกความเร็วอัตโนมัติได้เวลาเดินทางไกลช่วยได้เยอะเลยครับตรงนี้ก็ปรับในส่วนของหน้าจอเรือนไมล์นะฮะซ้ายมือรับสายวางสายแล้วก็ปรับเครื่องเสียงได้ครับผมขออนุญาตขึ้นไปนั่งด้านในเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ได้ดูกันนะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตพาชมที่แดชบอร์ดด้านบนนะฮะไฟหน้านะครับเปิดปิดอัตโนมัติจะมีเซ็นเซอร์อยู่ตรงนี้นะครับมีเซ็นเซอร์อยู่นะครับแดชบอร์ดด้านบนสภาพสวยไม่มีซีดไม่มีจางคันนี้นะครับติดกล้องในส่วนของกล้องบันทึกหน้ามาให้นะครับของเดิมจากโรงงานเลยมีให้เฉพาะตัวท็อปนะฮะมาสตาร์ทเครื่องเลยดีกว่าครับ นะครับ ดูเครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์ยังนิ่งๆเลยนะครับ นี่ครับเดี๋ยวดูในส่วนของกราฟิกนะสวยงามมากครับ เลขไมล์ตอนนี้ 68,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับผมก็ถือว่าไมล์ไม่ได้เยอะนะครับได้ในส่วนของหน้าจอเครื่องเสียงเดิมโรงงานนะครับมีกล้องถอยนะครับเวลาเข้าเกียร์ถอยมีเส้นสายการกะระยะแบบนี้ให้แล้วก็สามารถปรับมุมมองได้นะครับแล้วก็กล้องเนี่ยเป็น360องศาอย่างที่ผมแจ้งไปเมื่อสักครู่นี้มันจะมีปุ่มปรับอยู่นะครับ เป็นแบบ360องศาเลยนะครับเป็นตัวท็อปได้ระบบออปชันมาแบบแน่นๆ Air Auto ดิจิตอลแยกซ้ายขวาแบบอิสระนะครับแบบ Dual Zone นะครับด้านล่างมีระบบการลื่นไถล Power Outlet ให้ 1 จุดนะครับช่องชาร์จโทรศัพท์มือถือตรงนี้ให้ขออภัยครับ Power Outlet มีให้ 2 จุดมีตรงนี้ด้วยนะอีก 1 จุดนะครับไฟชาร์จ ระบบตัว USB หรือว่าตัวที่จุดบุหรี่ต่างๆ เพิ่มขึ้นมาได้ที่วางแก้ว 2 ใบสภาพสวย กุญแจสำรองมีให้ครบ 2 ดอกเลยนะครับคันนี้นะครับ มาพร้อมกับตัวเกียร์ออโต้นะครับผม 6 สปีดนะฮะขับง่ายนะครับผมสามารถปรับเป็นแบบ manual ได้ครับเนี่ยบวกลบตรงนี้ได้นะครับผมแบบปรับได้ 6 สปีดนะครับแล้วก็มี Eco Mode Power Mode ให้ได้ใช้งานก็คือโหมดประหยัดน้ำมันแล้วก็โหมด Power ก็คือทำให้ตัวเครื่องกระฉับกระเฉงมากขึ้น แต่ว่าอัตราการสิ้นเปลืองก็จะเยอะขึ้นมานิดนึงนะครับผมคอนโซลด้านหน้านะครับจะมีที่วางแก้วขออภัยครับเป็นที่วางของนะครับตรงนี้เป็น cool box นะครับแล้วก็ที่วางเก็บเอกสารต่างๆ อยู่ตรงนี้นะครับนี่ทุกอย่างนะครับอุปกรณ์ใช้งานได้ปกตินะครับแผงประตูเดิมสภาพสวยไม่มีช้ำนะครับผมเบาะเนี่ยได้เป็นเบาะหนังสีดำสภาพสวยมากครับยังตึงยังแน่นอยู่เลยนะครับนี่ไม่มีฉีกไม่มีขาดได้ไปใช้งานกันยาวๆเลยนะครับที่วางแขนตรงนี้วัสดุหนังบุนุ่มอย่างดี ไม่มีช้ำจากการใช้งานหนักครับเบาะหนังฝั่งคนขับนะครับผมสภาพสวยเช่นเดียวกัน ตรงนี้ปริมานิดนึงนะเดี๋ยวตรงนี้ดูแลให้นะครับผมแต่ว่าถือว่าก็โอเคอยู่นะครับผมโดยรวมถือว่าโอเคอยู่นะครับผมนะครับแล้วก็ฝั่งคนขับเนี่ยปรับไฟฟ้านะครับเบาะหนังปรับไฟฟ้านะฮะสภาพสวยๆเลยนะครับผมซอกประตูเดิมนะน็อตไม่มีแกะเลเบลสติกเกอร์ตัวรถอยู่ครบนะฮะน็อตเดิมไม่มีรอยไขรอยแกะจากประตูนะครับรถเนี่ยรับประกันนะครับมีรับประกันโครงสร้างให้นะครับว่าเราเอารถสวยที่ไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำแล้วก็นี่คือสภาพแรกรับที่สามารถให้ดูตั้งแต่รถเข้าใหม่ได้เลยครับว่ารถเนี่ยเวลารับเข้ามาเนี่ยสภาพเป็นยังไงนะครับผมเนี่ยคือสภาพที่ยังไม่ได้ผ่านการล้างหรือว่าสปาเลยนะครับผมเบาะด้านหลังกว้างขวางนะครับพื้นที่ด้านหลังค่อนข้างจะกว้าง ผมว่านั่งสบายนะสำหรับตัวโฉมนี้แล้วก็ช่วงล่างเนี่ยปรับมาใหม่เป็น Superflex นะครับทำให้ช่วงล่างมันนุ่มขึ้นนะไม่กระด้างเหมือนโฉมเก่าๆนะทำให้คือเน้นนั่งมากขึ้นนะครับเน้นนั่งโดยสารมากขึ้น ถ้าเป็นโฉมเก่ามันจะกระด้างหน่อยนะครับก็4ประตูส่วนใหญ่ออกมาเนี่ยก็เน้นบรรทุกคนมากกว่านะครับแล้วก็บรรทุกของบ้างเล็กๆน้อยๆคันนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์มากขึ้นสำหรับสายที่ต้องการใช้รถแบบอเนกประสงค์นะครับผมตัวนี้ก็ยังสามารถดึงออกมาได้นะครับเป็นที่วางแขนวางแก้วน้ำได้ครับมีแอร์แถว 2 ตรงนี้ให้ 2 จุดนะครับนี่นะฮะสะดวกมากครับก็คือตอบโจทย์กับการโดยสารมากขึ้นนะฮะเพดานตัวรถสะอาดสะอ้านนะครับพวกระบบไฟต่างๆ ใช้งานได้เป็นปกตินะครับแล้วก็เนี่ยครับตามซอกประตูเดิมนะครับน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับ หัวน็อตยังคมยังสวยมาร์กสีอยู่ครบนะฮะแผงประตูเดิมเลยครับสภาพสวยไม่มีช้ำที่วางแขนวัสดุหนังบุนุ่มอย่างดีนะครับตรงนี้ก็ตกแต่งด้วยสีเทา ตรงนี้ฟิล์มนะมันลอกไปนะเดี๋ยวตรงนี้ผมแก้ไขฟิล์มให้นะครับตรงไหนที่มันเป็นจุดบกพร่องเนี่ยเดี๋ยวผมจะตรวจเช็คอีกทีหนึ่งเพราะว่าคันนี้มันเพิ่งเข้ามาใหม่เดี๋ยวทีมช่างเราจะมาQC แล้วก็ตรวจเช็คงานอีกทีหนึ่งว่าต้องเก็บสีเก็บรายละเอียดตรงไหนหรือเปล่าแต่โดยรวมผมเช็คแล้วเนี่ยสีเนี่ยต้องไม่ต้องเก็บอะไรเลยเพราะว่าสีมันค่อนข้างโอเคอยู่แล้วนะครับไม่ค่อยมีรอยที่ต้องเก็บงานนะด้านท้ายเนี่ยเขามาจะมาพร้อมเซ็นเซอร์ให้ 4 จุดนะครับไฟเบรกเป็นแบบ LED นะครับผมไฟเบรกแท้เดิมเลยนะฮะสภาพสวยนะไม่มีรอยแตกรอยร้าวโลโก้อยู่ครบฝาท้ายนะฮะเป็นแบบโครเมียมมาพร้อมกล้องถอยเดิมๆจากโรงงานติดอยู่ตรงนี้นะครับมีไฟเบรกดวงที่ 3 ให้นะครับโลโก้โตโยต้าอยู่ครบนะฮะไฟเบรกด้านหลังสภาพสวยไม่มีช้ำนะครับนี่ครับ โลโก้ Prerunner Superflex นะครับช่วงล่างนุ่มขึ้นนะครับรถแหนบลงนะครับทำให้ช่วงล่างนุ่มขึ้นนะฮะในส่วนของตัวแม็กไลเนอร์สภาพสมบูรณ์นะอันนี้มันเป็นรอยสกปรกเฉยๆทำความสะอาดได้ครับมีสัญลักษณ์ 60 ปีโตโยต้าตรงนี้ แล้วก็ด้านหลังยังเป็นกระจกเดิมแท้โตโยต้ารอบคันนะครับไม่ได้มีการแบบว่าไปอุบัติเหตุไปเปลี่ยนกระจกมานะครับผมรถทุกคันเนี่ยคือต้องคัดเอาที่แบบว่าสภาพสวยๆดีๆมาเลยนะครับที่ร้านคือไม่ได้เอารถแบบว่า สมๆหรือว่าใช้งานหนักมานะครับผมก็สภาพต้องสมเหตุสมผลกับเลขไมล์นะครับต้องบอกไว้ก่อนนะครับผมแล้วก็นี่คือสภาพแรกรับของตัวรถเลยนะฮะล้อต่างๆ สภาพสวยมากครับเนี่ยสีเดิมโรงงานสีนี้สวยมาก สีนี้ไม่ค่อยมีมาบ่อยๆนะครับผมเอาเป็นว่าผมอยู่มาเพชรยนต์มา 2 ปีไม่มีสีนี้เข้ามาเลยเดียวนะครับสำหรับตัว Revo นะครับผม นะครับแผงประตูสภาพสวยไม่มีช้ำที่วางแขน วัสดุหนังบุนุ่มอย่างดีนะครับตะเข็บเดินด้ายครบถ้วน ตามซอกประตูนะฮะน็อตไม่มีแกะนะฮะพวก mark สีแต้มสีหัวน็อตอยู่ครบ ประตูเดิมนะไม่เคยแกะซ่อมทำทรงทำสีใดๆอ่ะผมเจอข้อสังเกตนิดนึง ตรงนี้มันมีรอยลักยิ้ม แต่ว่าไม่ต้องห่วงนะมันสามารถเคาะได้ เดี๋ยวมีทีมงานช่างเขามาเคาะได้นะฮะคือตรงนี้ถือว่าเป็นเรื่องปกติรอยลักยิ้มเนี่ย เดี๋ยวดูแลให้ครับ แผงประตูหน้าซ้ายสภาพสวยเดิมนะฮะไม่มีช้ำที่วางแขน วัสดุหนังบุนุ่มอย่างดีตะเข็บเดินด้ายครบถ้วน ซอกประตูเดิมๆน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับ mark สีหัวน็อตอยู่ครบนะฮะรับประกันเลยนะฮะเนี่ยรถสวยๆแบบนี้นะครับอยู่ไม่นานแน่นอนนะครับใครสนใจรีบติดต่อหาผมโดยด่วนเลยนะครับผม นะครับซอกประตูเดิมน็อตเดิมไม่มีแกะไม่มีขยับ สติกเกอร์นะฮะแผ่นเพจเดิมนะครับรถ ผลิตอะไรเดือนพฤศจิกายนปี 22 นะครับพวกนี้ก็จะมีเลขเครื่องเลขตัวถังรุ่นรถอยู่ตรงนี้นะครับผมตรงรุ่นนะฮะต้องมีทุกคันถ้าไม่มีเนี่ยโอนไม่ได้จัดไฟแนนซ์ไม่ได้ครับ สนใจติดต่อด่วนนะครับ 0831318826 นะฮะผมรับประกันคันนี้อยู่ไม่นานแน่นอนผมว่าเผลอๆเนี่ย หลังจากลงคลิปไปนะถ้าไม่ติดจองผมก่อนก็จะติดจองเซลล์ท่านอื่นไปก่อนแน่นอนนะครับเพราะว่ารถคันนี้เนี่ยคือสวยจริงสภาพเนี่ยคือต้องแนะนำลูกค้าก่อนอันดับแรกเลยถ้าลูกค้ามองหากระบะ4ประตูออโต้ปีใหม่ๆนะครับเป็นตัวเลือกแรกที่ผมจะแนะนำแน่นอนนะสำหรับคันนี้นะฮะอ่ะเดี๋ยวไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันต่อนะครับ มาแต่ก่อนมาดูหัวใจหลักของรถคันนี้นะครับเดี๋ยวดูตรงนี้นิดนึงนะครับเจ้าของเดิมนะครับติดตั้งในส่วนของโช้คนะครับผมเพิ่มให้ตรงนี้นะครับโช้คของ Toyota นะครับทำให้เบาแรงในการเปิดฝากระโปรงมากครับผมตรงนี้ก็ถือว่าคุ้มมากนะผมว่าเจ้าของเดิมน่าจะเป็นคนรักรถมากครับเพราะว่าโดยรวมสภาพรถเนี่ยใช้งานคือปกติใช้งานประมาณ 60,000 โลก็ไม่ได้น้อยนะเพราะว่ารถปี22ใช้งาน 60,000 โลแต่ว่าผมว่าเขาดูแลรถดีมากนะครับผมโดยรวมเนี่ยสภาพสวยแล้วก็รถมันไม่มีช้ำจากการใช้งานหนักผมว่าเขารักษารถค่อนข้างดีนะผมว่าใครได้ไปใช้งานต่อเนี่ยคุ้มค่าคุ้มราคานะครับแน่นอนสำหรับคันนี้นะครับผม ตัวเครื่องยนต์เนี่ยเป็นดีเซลขนาด 2.4 ลิตร 150 แรงม้านะครับ 400 แรงบิดนิวตันเมตรนะครับผมมากับตัวเกียร์อัตโนมัติแบบ 6 สปีดนะครับผมขับขี่ง่ายแล้วก็ประหยัดน้ำมันนะครับผมห้องเครื่องสภาพสวยๆเลยนะครับตามจุด mark สีอยู่ครบนะฮะไม่มีรอยคราบน้ำมันไหลเยิ้มนะครับผม นะครับนี่คือสภาพห้องเครื่องที่ยังไม่ได้ผ่านการสปาใดๆนะครับนี่ครับคือสวยมากนะครับผมเนี่ยห้องเครื่องเหมือนกับ คือถ้าบอกไปว่าสปาแล้วเนี่ยบางคนก็เชื่อนะเพราะว่าห้องเครื่องเนี่ยสภาพสวยมากกริบมากนะครับเหมือนกับรถที่โดนผ่านการทำสปาเรียบร้อยแล้วนะครับผมคานด้านหน้านะครับผมด้านขวาด้านซ้ายแล้วก็ด้านหน้าเนี่ยยังตรงยังสวยเนี่ยพวกนี้จะมีปั๊มนะฮะปั๊ม R ปั๊ม L อยู่นะครับปั๊มเดิมโรงงาน คานก็ไม่มีบิดไม่มีเบี้ยวเลยนะครับผม ส่วนฝากระโปรงเดิมๆครับแผ่นกันความร้อนสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานเลยนะฮะรวมถึงจุด label สติกเกอร์ตัวรถหน้าสนิทเรียบเนียนนะไม่มีรอยแกะเก่านะฮะตามรูระบายความร้อนนะฮะสปอร์ตเมนอาร์ตต่างๆอยู่ครบนะฮะนี่ครับจะมีปั๊มโตโยต้าตรงนี้นะฮะฝากระโปรงเดิมเลยนะครับฝากระโปรงเดิมมีปั๊มโตโยต้าชัดเจนนะครับผมนะโครงสร้างเดิม 100% แน่นอนครับไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมเช็คศูนย์ได้เลยนะครับเพิ่งผ่านการเช็คศูนย์มาเมื่อประมาณ 50,000 โลที่แล้วนะประมาณ 50,000 กว่าโลที่แล้วนะครับผมตัวถังน็อตเดิมไม่ขยับนะครับคานหน้าสวยจุดต่างๆนะอยู่ในสภาพสมบูรณ์เลยนะครับ ขออนุญาตสรุปเลยนะครับสำหรับตัว Toyota Hilux Revo Prerunner นะฮะ 2.4 High ปี 2022 นะสีนี้หายากมากครับเลขไมล์ 68,000 กิโลเมตรราคา 689,000 นะฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณนะครับ 12,300 บาทครับคันนี้ยังไม่ได้ล้างนะฮะเดี๋ยว เก็บรายละเอียดแล้วก็จัดเต็มให้แน่นอนนะครับรับรองทำความสะอาดสปาเสร็จสวยขึ้นแน่นอนสนใจคันนี้นะฮะติดต่อบอยเพชรยนต์นะครับโทร 0831318826 แอดไลน์เข้ามาเบอร์โทรนี้ได้เลยนะครับหรือว่าจะมาดูรถตัวจริงได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะครับตั้งอยู่เสรีไทย 68 ย่านที่ 1 มีนบุรีกรุงเทพนะครับผมดูรถตัวจริงได้เลยนะครับรถดีแบบนี้นะครับนานๆมาทีใครหาอยู่รีบเลยนะครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปรถครั้งต่อๆไปนะครับสวัสดีครับ